สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมรายการที่พาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะฮะ วันนี้เตหายไปนานมากน่าจะประมาณห้าเดือนได้ที่เตไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ลง อี พี ใหม่ๆเนาะและแล้วเตก็เหมือนเดิมเตไม่ทราบว่า อี พี นี้คือ อี พี อะไรเดี๋ยวเตไปตัดคลิปไปถึงจะรู้ว่า อี พี นี้คือ อี พี อะไรนะ ที่เตหายไปเนี่ยก่อนอื่นเตต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าเตแอบไปเปลี่ยนแกนจมูกเตก็เลยยังไม่พร้อมที่จะออกหน้ากล้องเนื่องจากว่ามันยังบวมอยู่จริงๆอันนี้ก็ยังบวมอยู่นะนี่ประมาณน่าจะ สามสี่ เดือนแล้วก็ยังบวมอยู่เตก็เลยยังแบบกลัวทุกคนจะโฟกัสที่จมูกแล้วก็ไม่ได้เป็นอันการฟังเตพูดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเตก็ไม่ได้เก็บข้อมูลใหม่ๆมาให้ซึ่งวันนี้เตก็ยังอยู่วนเวียนอยู่กับเอ่อสีผมที่เป็นสีปิดผมขาวอยู่เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านก็ยังไม่เก็ตลูกค้าลูกค้าหลายๆท่านเอาไปทำเองก็ยังมีปัญหาว่าสีมันเข้มไปสีมันสว่างไปแล้วก็ผสมมามันไม่เหมือนที่เตทำ วันนี้เตก็เลยหยิบมาอีกงานชิ้นหนึ่งแต่ว่าเป็นผมผู้ชายเป็นงานที่แบบ ทำง่ายผมผู้ชายทำได้นะฮะแล้วก็ผมสั้นผู้หญิงที่เป็นแบบพวกผู้ใหญ่ที่แบบตัดผมสั้นหรือซอยผมสั้นเนี่ยใช้ใช้ใช้แบบนี้ได้เลย เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูผลงานกันก่อนว่ามันเป็นแบบไหนเดี๋ยวเตจะ react คลิปที่เตทำไว้ให้ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ โอเค ผมก่อนทำนะครับผมลูกค้าจะมีความแบบอันนี้คือลูกค้าทำกับเตไปแล้วรอบนึงตรงปลายเห็นไหมว่าสีตรงปลายเนี่ยยังเป็นสีแฟชั่นคือสีสว่างแล้วก็ยังปิดผมขาวได้ด้วยแต่โคนที่งอกมาใหม่ประมาณเดือนเดือนแบบเดือนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นผมขาวสลับกับดำแต่ข้อดีคือยังไงรู้ไหมลูกค้าบอกว่าผมมันแบบมันกลืนกันอ่ะมันไม่ได้โดดเด่นเหมือนตอนที่ทำสีเข้มสังเกตว่าตรงปลายอันเก่าลูกค้านะเคยทำสีเข้มมาก่อนหน้าที่จะมาเจอเต และรอบที่สองก็คือที่เขามาทำเนี่ยคือมาเจอเตแล้วแล้วเตก็แก้สีให้ไปหนึ่งรอบซึ่งสีมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสีตรงปลายที่เคยทำเข้มมาก็ยังจะติดเข้มอยู่แต่ตรงโคนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นผมที่แบบ เป็นผมติดสีเนาะ อัตราส่วนเดี๋ยวเตมาบอกทีหลังท้ายคลิปนะเหมือนเดิมฮะถ้าเป็นเคสปิดผมขาวหรือว่าทำสีเอ่อปิดผมขาวแฟชั่นเนี่ยสามารถลงโคนแล้วรูดปลายได้เลยทิ้งถ้าถ้าให้มีถ้ามีเวลาอยากให้ทิ้งสี่สิบนาทีเป็นต้นไป นะฮะเพราะว่าถ้าทิ้งแค่สามสิบนาทีเนี่ยสีมันจะไม่แน่นแล้วก็บางคนเนี่ยติดทิ้งยี่สิบนาทีเนี่ยสีก็จะแบบแทบจะไม่เกาะเลยแต่ก็อยากให้ทิ้งเต็มที่ก็คือสี่สิบนาทีเป็นต้นไปถ้าเลยสี่สิบนาทีไปเนี่ยน้ำยามันจะหยุดทำงานของมันเองไม่ต้องกลัวว่าทิ้งนานแล้วผมจะร่วงนะฮะไม่มีปัญหานะ เสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยนะฮะ รอบที่สองเนี่ยจะมีความหม่นความแอชมากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ารอบที่แล้วลูกค้าทำกับเตไปเนี่ยสีมันจะติดน้ำตาลเยอะหน่อยแต่โจทย์ลูกค้าคืออยากให้มันดูหม่นที่สุดแต่ว่าทีนี้มันหม่นได้ไม่มากเนื่องจากว่าผมลูกค้ามาเป็นผมดำรอบนี้ก็เลยได้มีความเป็นหม่นเยอะขึ้นเนื่องจากว่าสีเก่าที่ที่ติดมาจากรอบที่แล้วนะมันมีความเป็นสีสว่างอยู่แต่ก็เลยเพิ่มหม่นเข้าไปนะฮะทีนี้เดี๋ยวเตไปบอกวิธีผสมกัน อันนี้สำคัญแล้วนะ เดี๋ยวถึงการผสมแล้ว อันดูดูข้างๆ ข้างๆคือเป็นผม ผมลูกค้าเนี่ย ผมขาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอเปิดมาอาจจะเทียบให้ดูเลย ก่อนทำกับหลังทำเนี่ย ข้อแตกต่างคือมันเห็นได้ชัด แล้วรอบเวลาเวลาผมลูกค้างอกขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะไม่โดดมากเหมือนผมดำนะครับ ผมผมขาว ผมดำ ผมน้ำตาลมันจะกลืนกัน มันจะดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น โอเค ผลงานเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเตปิดคลิปแป๊บหนึ่ง ทีนี้สูตรผสมนะฮะ เตต้องบอกก่อนว่าครั้งที่แล้วเตเคยบอกลูกค้าไปว่าบอกเพื่อนๆในใน YouTube ไปนะฮะว่าสีสว่างหนึ่งหลอด แล้วก็สีเข้มครึ่งหลอด ถ้าคนไหนที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเข้มไปให้ลดปริมาณลง ก็คือว่าใช้สีสว่างหนึ่งหลอดเหมือนเดิม แต่ว่า ลดสีเข้มมาเหลือครึ่งของครึ่งหลอด แต่ทีนี้ปัญหาคือว่ามันจะไม่ติด เตก็เลยแต่ว่าสูตรเนี้ยเตก็เลยเปลี่ยนเป็นทดลองเป็นเออใช้สีระดับแปดระดับเก้าก็คือแต่คลิปคลิปที่แล้วที่ยอดยอดวิวสอง สองแสนกว่าที่ที่เป็นคลิปปิดผมขาวคลิปแรกของเตอะคือเตบอกให้ใช้ให้ใช้สีบรอนซ์สว่างเลย ซึ่งตอนนั้นนะบางทีมันจะไม่ปิด มันจะปิดไม่สนิทเนาะ ลองขยับมาเป็นเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เก้าก็คือประมาณแบบ สีบรอนซ์สว่าง หรือว่าเป็นสีบรอนซ์บรอนซ์บรอนซ์กลาง ถ้าไปดูตามชาร์ตก็เป็นพวกสีแบบสีบรอนซ์บรอนซ์ธรรมดาเลยไม่ใช่บรอนซ์สว่างบรอนซ์ธรรมดาแล้วก็ให้ดูเลขนะฮะเลขก็คือสีสว่างระดับแปด ถ้าจะช่างถ้าช่างถ้าเป็นช่างทำนะช่างจะรู้เนาะว่าสีระดับแปดคือสีประมาณเบอร์ไหน ก็ประมาณแปด เจ็ด เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนี่ใช้ได้หมดเลย แล้วก็ผสมอัตราส่วนก็คือว่าสีส่วนสว่างอ่ะหนึ่งหลอดเหมือนเดิม แล้วก็สีเข้มหรือสีประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามเนี่ยประมาณครึ่งของครึ่งหลอดหรือประมาณหนึ่งส่วนสามต่อต่อสีสว่างนะ เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจนะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้ไฮโดรเจนสำคัญ รอบนี้เตไม่ได้ใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะ เตใช้หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองไม่ใช่ไฮโดรเจนเยอะกว่าสีหนึ่งต่อเอ่อสองเท่านะ เตให้สีเยอะกว่าไฮโดรเจน เตใส่ไฮโดรเจนนิดเดียวเองอะเตใส่เตสมมติว่าเตเอ่อผสมสีทั้งหมดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เตจะใช้ไฮโดรเจนแค่ ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิลิตร ก็คือจะใส่ ไฮโดรเจนนั้นน้อยมากเพื่อให้สีมันข้น แล้วมันจะติดสีและปิดผมขาวได้แน่น แล้วสีก็ยังจะสว่างได้อีก อันนี้คือเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะไปค้นมาเจอนะ เพราะว่ารอบที่แล้วอะเตผสมหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหม เป็นสีสมมติว่าสีหนึ่งร้อยแล้วก็ไฮโดรเจนหนึ่งร้อยสีมันออกมาแบบ สวยแหละ แต่ว่ามันไม่แน่นมาก มันจะแบบโปร่งๆ ตรงที่เป็นสีไฮไลท์ ตรงที่เป็นสีผมขาวมันจะมีแบบโปร่งๆอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งต่อ ครึ่งเขาเรียกหนึ่งต่อครึ่งไหม เออหนึ่งต่อสองแต่ว่าเป็นไฮโดรเจน หนึ่งส่วนแล้วก็สีสองส่วน มันจะเข้มข้นกว่า ลองดูอันนี้เตพลิกแพลงเอานะมันไม่มันไม่ถูกตามสูตรที่ technician บอกนะเพราะว่าสีบางกล่องเนี่ยเขาบอกว่าต้องใส่หนึ่งต่อสองก็คือใส่สีหนึ่งหลอดไฮโดรเจนเท่ากับสองหลอดแต่เตของเตคือไม่ว่าจะสีกี่กี่อย่างเขาก็ให้สูตรสีมันยังไงก็ตามสีหนึ่งส่วนไฮโดรเจนครึ่งส่วน จำไว้นะฮะแล้วไฮโดรเจนควรจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่อนุญาตให้ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่อนุญาตให้ใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสีตรงปิดผมขาวจะไม่สนิทนะฮะแล้วก็สีตรงสีสว่างจะกระโดดโดดจะสว่างเกินไปแต่ถ้าใช้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงผิดผมขาวจะไม่สนิทและตรงสว่างก็จะไม่ขึ้นเลย โอเคไหม ก็ไปค้นคว้าดูส่วนสีเบอร์ที่เตใช้เลยของไอที่เตใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ เอ่อแปดหนึ่งหนึ่งของเวลล่าตัว เค พี แล้วก็ Nude Illumina Japan เอ่อเป็น Nude Nude หกอีกครึ่งหลอดแล้วก็ใส่เบอร์สองขีดศูนย์ศูนย์ของเวลล่าอันนี้คือสูตรของเตที่เตทำให้ดูเมื่อกี้นะเป็นของเวลล่านะครับแล้วก็ถ้าใครจะไปพลิกแพลงก็ให้ไปดูแบรนด์อื่นๆแล้วก็ให้เลือกเฉดสีที่มันใกล้ๆเคียงกันเนาะ อี พี นี้ อี พี นี้สั้นๆเลยคิดถึงทุกคนมากเลยทุกคนที่คอมเมนต์มาเตขอบคุณมากนะคะแล้วก็ลูกค้าที่ตามมาจาก YouTube เตก็ขอบคุณมากเหมือนกัน สำหรับ อี พี นี้เตหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปอีกนิดนึงไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าลูกค้าเตส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาเรื่องผมขาวแต่อย่าลืมนะว่าผมที่เคยทำสีเข้มมาไม่ว่าจะเป็นแบบแชมพู แบบ ครีมหรือแบบใดๆก็ตามที่เป็นที่เป็นปิดผมขาวอะที่เป็นทำทำแล้วสระแล้วเป็นแบบดำธรรมชาติอันนั้นคือหายนะนะฮะไม่สามารถทำสูตรนี้ได้นะทำได้แต่ว่ามันจะติดแค่โคนติดติดแค่ผมที่ขึ้นมาใหม่ สูตรที่เตให้ไปเนี่ยจะติดเฉพาะคนที่มีผมที่ไม่เคยทำสีมาหรือทำสีสว่างมาถ้าคนทำเข้มหรือทำดำมามากกว่านี้แล้วจะไม่ติดเห็นกลับไปย้อนดูได้ว่าลูกค้าเตที่เคยก่อนที่จะมาทำกับเตเนี่ยยังมีตรงปลายที่มันดำๆอยู่นั่นคือเขาใช้สูตรแบบสระเองแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นให้ระวังมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบทำเองที่บ้านและอยากจะเปลี่ยนโทนให้ศึกษาดีๆไม่ใช่ว่ามาวีนว่าทำแล้วมันไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการเนาะโอเคสำหรับ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากแล้วเตขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาจาก YouTube มาจากช่องทางอื่นๆที่มาหาเตไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนาหรือว่าสาขาอารีนะครับถ้าเป็นอารีเนี่ยจะอยู่ที่ บี ที เอส เอ่อระหว่าง บี ที เอส สะพานควายกับอารีสามารถ search ใน search ได้ว่า The House Salon นี่คืออารีอารีเตจะเป็นคนเตจะอยู่ประจำถ้าจะมาทำกับเตก็ไปที่อารีเลยแต่ถ้าเป็นบางนาเนี่ยจะพิมพ์ว่าเอ่อ Salon The Present จะเป็นช่างพี่เก่งดูแลอยู่ซึ่งเตไม่ได้ดูแลเองแต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะทำเหมือนใช้เหมือนกันแล้วก็หลักสูตรทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าคนละชื่อแบรนด์นะเนื่องจากว่าเตดูแลคนละหุ้นส่วนหรือ partner นะครับสามารถใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้หรือโทรมาหาเตหรือติดต่อเตทางช่องทางเบอร์เตก่อนแล้วว่าใกล้ที่ไหนก็นัดคิวกับเตได้เลยนะฮะสำหรับใครที่อยากปรึกษาเนาะส่วนสร้างสร้างหัวซ่านลาวหลุดอีกแล้วอื ส่วนช่างทำผมที่อยากได้สูตรสีต่างๆ แล้วอยากให้เตไปสอน ตอนนี้เตยังไม่มีคลาสสอนนะ เตยังสอนแบบนางออนไลน์อย่างนี้อยู่ ก็สามารถปรึกษาเป็นเคส by เคสได้ ถ้าเตมีเวลาเตก็จะตอบให้นะครับ ส่วนช่องทางที่จะสั่งสินค้าพวกเครื่องหนีบ เครื่องม้วนอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีคุณภาพที่เตคัดเลือกคัดสรรมาให้แล้วเนี่ย ให้ไปที่เพจคุณสิทธิพงศ์ เพจคุณสิทธิพงศ์นะฮะ เตขายช่องทางเดียวเท่านั้น ทางอื่นเตไม่ทราบว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมเด้อ โอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากค่ะ ไว้ อี พี หน้าเตจะรีบมาอัดให้ น่าจะไม่เกินภายในหนึ่งสัปดาห์หน้า จะพยายามมาอัปเดตกับทุกคนเรื่อยๆ จะไม่หายไปไหนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้โบท็อกก็ยังตึงอยู่ จมูกก็ยังไม่เข้าที่ เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างเข้าที่ก็น่าจะเริ่มอัดได้แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากที่ติดตาม ขอบคุณครับ